สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เป็นวัน วันเสาร์นะฮะวันนี้ไม่ได้ออกขายของตลาดนะฮะวันหยุดนะครับอันนี้ ผมก็หยุดเอาเองนั่นแหละ <laughs> เหนื่อยฮะเหนื่อยจากการขายของแต่มาทำงานสวนเนี่ยไม่เหนื่อยนะเพราะว่า มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่วันนี้ก็ได้มาทำการปั้นนะฮะ ปั้นอิฐดิน นี่วันนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วแต่ยังไม่เสร็จดีนะ ก็เลย พอมีเวลาก็เลยจะอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันเป็นยังไง เนี่ย วันนี้ส่วนผสมของแกบนะฮะมันคือ เราซื้อมานะมันหมดนะฮะมันหมดก็เลยขี้เกียจไปซื้อแล้วค่ำแล้วด้วยก็เลย ก็คิดแบบใหม่ก็คือไม่ใช้แกบผสมนะเพราะว่ามันมันหมดเนาะ เนี่ยคือทำแกบผสมได้แถวบนนะแถวหนึ่งได้ยี่สิบห้าก้อนนะยี่สิบห้าก้อนส่วนที่เหลือนี้ ไม่ได้ใช้แกบนะใช้แถวนี้ไม่ได้ใช้แกบนะเราใช้ไม้ ผ่าไม้ไผ่ตัวนี้นะฮะ ที่ตัดเป็นลำๆนะฮะเออลำๆมาแล้วก็ เอามาผ่าเป็นริ้วๆนะฮะแล้วก็เอามาวาง นี่เรามาวางใส่ในนี้เลย กล้องอาจจะ ไม่เสถียรสั่นๆนิดนึงนะเพื่อนๆ มันก็เหนียวนะดินเนี่ยมันเหนียวแล้วผสมก็ไม่ค่อยเข้ากันดีเท่าไหร่เพราะว่า เราสับย่อยได้ไม่เท่าไหร่เหนื่อยฮะแต่ ถึงอยากจะใช้เครื่องเลยแหละเพราะว่ามันมันเหนียว เหนียวแล้วก็เป็นก้อนๆนะดินแข็งไหม แล้วก็ อัดพิมพ์ลงไปอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เอาริ้วไม้ไผ่แล้วนี่วางลงไปอย่างเงี้ยหนึ่ง สองเป็นผมก็ยังไม่เห็นมีใครทำนะผมหรือมีใครทำอยู่แล้วนะฮะมันผลมันเป็นยังไงนะฮะมันแข็งแรงไหม ก็คอมเมนต์มานะฮะคอมเมนต์มา มาแชร์ความรู้ให้กัน ให้กันได้นะครับผมก็ไม่เคยทำเนี่ยเป็นครั้งแรกนะ ทำไปตามความคิดนะว่าคิดว่าน่าจะ น่าจะอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ทำไปตามความน่าจะเป็นนะฮะ นี่ วางริ้วไม้ไผ่ลงไปอย่างนี้เลย นี่คือ เวลา ที่ผมทำในตอนนี้ขณะนี้นะครับ ก็คือได้แบบ เรามีไม้ไผ่อยู่แล้วนะฮะไม้ไผ่เรา ไม้ไผ่นี้แช่น้ำมาเดือนหนึ่งแล้วเป็นเศษไม้เป็นไม้ไผ่เหลือจากการ เอาไปใช้งาน อย่างอื่นนะ แต่เรา เอามาแช่น้ำไว้ จากนั้นเราก็ เอาขึ้นมา เห็นไหม ข้อดีของการใส่ไม้ไผ่นี่นะก็คือเท่าที่เห็นนี่ก็คือดินยังเหลวๆอยู่นะเนี่ย ดินยังเหลวๆอยู่พอเราถอดพิมพ์ออกแล้วเขาก็ยังอยู่ตัวนะฮะเขายังไม่ ไม่ปูดไม่เป็ดนะฮะ ไม่เหมือนพวก เอ่อ ที่เราผสม เอ่อที่เราผสมแกบนะฮะนี่เห็นไหม พวกนี้เนี่ยก้อนอย่างเงี้ยเราผสมแกบนะพอมันก็เหลวๆเท่ากันแหละเหลวกว่าด้วยซ้ำ พอเรายกเอ่อ ยกบล็อกออกนะยกพิมพ์ออกมันมันก็จะ มันก็จะ เป็ดนะเห็นไหมเสียรูปไปเลยมันไม่เป็นรูปก้อนเสียมันแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าเราก็ต้องฉาบอยู่แล้ว เออแต่ว่า เออวันนี้ก็ มา อัปเดตนะวิธีการใหม่ๆที่ผมคิดได้นะก็คือ เอาไม้ไผ่ริ้วไม้ไผ่มาวาง เนี่ยมาวางเนี่ยเขาจะอยู่ตัวได้ดีกว่านะ แต่ว่า เวลายกไปก่อไปอะไรเนี่ยมันก็คงจะไม่แตกง่ายนะ เดี๋ยวตอนแห้งแล้วคงจะมาทดสอบโยนให้เพื่อนๆดู แต่ส่วนไอ้ที่ผสมไอ้ ผสมแกบเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะส่วนที่ผสมแกบนี่ แตกง่ายนะฮะ แห้งแล้วเขาก็จะร้าวนะจะร้าวหรือว่าส่วนผสมที่ผมผสมนี่มัน มันแกบน้อยไปหรือเปล่าหรือ แต่เท่าที่ดูมันโดนฝนหลายหานะแล้วก็แห้งไม่ดี ผมก็ยกไปก่อเลยมันก็แห้งหมาดๆนะเพราะว่ามันไม่มีแดดเลยช่วงนี้ พอไอ้แดดได้แค่วันวันเดียวเต็มที่นอกนั้นก็ตกสองวันสามวันรวดเลยทีนี้ เพราะผมก็เลย สงสารก้อนอิฐแต่พอมันเริ่มหมาดปุ๊บผมก็ยกไปก่อเลย เออ คราวนี้ ตอนที่เรามาพลิกตากแดดอ่ะมันก็จะแตกเป็นท่อนสองท่อนสามท่อนนะ เท่าไอ้ไอ้รุ่นชุดก่อนๆนะ ทีนี้รุ่นนี้เนี่ย แกบมันหมดแล้วผมก็เลยไม่ไม่ไปซื้อขี้เกียจไปซื้อแล้วมันมันค่ำแล้วก็เลยจะลองเอาริ้วไม้ไผ่นี่มาทดสอบดู เออเพราะว่าเราก่อเสร็จเออแล้วพอมันแห้งแล้วเราเอาไปก่อนี่เราก็ต้องฉาบอยู่แล้ว เออผมว่าเนี่ยมันน่าจะ รับน้ำหนักได้ดีกว่าเวลามันซ้อนซ้อนขึ้นไปหลายๆก้อนแหละโดยการเสริมริ้วไม้ไผ่เนี่ย เออหรือถ้ามีตะแกรงเหล็กนะมาใส่นี่ก็น่าจะดี แต่ว่าก็เป็นต้นทุนนะถ้าเป็นมีตะแกรงเหล็กเศษๆเหลือๆก็ น่าจะเอามาใช้ได้พวกตะแกรงเออตะแกรงกรงไก่ตะแกรง ตะแกรงที่เรา ตาถี่ๆประมาณ สองเซนอะไรประมาณนี้นะ ตะข่ายอะไรพวกนี้ก็น่าจะใช้ได้นะ เดี๋ยวจะลองทำ เนี่ยที่บ่อที่โคลนเราเลยเนี่ยวันนี้ลุยกันหนักมากเลย ลุยกันแบบหนักๆเลยนะวันนี้ นี่นะวันนี้ นี่ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งของการทำบ้านดินเลยแหละนะครับที่ผมกำลังทำอยู่นะ หนึ่งถังก็จะประมาณหนึ่งก้อนตัวเดียว หนึ่งถังก้อน ค่อนข้างแก่ทุลักทุเลนะขากล้องนี้ดูไม่ได้เลยมีแต่ขี้โคลน เที่ยวย้ายกล้องอยู่นะ ก็ใช้ไม้ไผ่วางลงไปหนึ่ง อาจจะต้อง ที่จริงใช้แค่สองชิ้นสามชิ้นก็น่าจะพอนะ แบบนี้ก็น่าจะพอนะ ก็น่าจะได้เหมือนกันแหละ ดินก็ผสมกัน ไม่ค่อยจะละเอียดเท่าไหร่ละเพราะว่าเหนื่อยครับเหนื่อย เหนื่อยเลยแหละยอมรับเลยว่าเหนื่อยมากๆเล่นแต่ขี้โคลนเนี่ย ทำคนเดียวฮะทำไปเรื่อยๆฮะเราไม่ได้เร่ง อืมไม่ได้ซีเรียส เออเห็นไหม ตัวนี้เอ่อ ดินก็เริ่มจะเซ็ตตัว เนื่องจากว่าเราไปนั่งพัก มันก็เริ่มจะข้นขึ้นนิดนึง เพราะว่าน้ำมันระเหยออกนะ ถ้าแดดร้อนๆเนี่ย เราผสมไว้เหลวๆเนี่ย เยอะๆเนี่ยทำไว้ไม่ทันมันก็จะเริ่มข้นเหนียวขึ้นเหนียวขึ้นเรื่อยๆนะ อืม ตอนแรกๆนี่มันก็จะเริ่มจะเหลวอยู่แล้ว พอมันเริ่มเซ็ตตัวแล้วมันจะ เริ่มเหนียวนะฮะ ไม้อาจจะตัดยาวไปนิดนึงนะ เฉียงนิดนึงได้ไหม อืมเอาประมาณนี้ คือดินนี้ดินโคลนตัวชุดนี้เนี่ยไม่มีแกบผสมเลยนะครับ เพราะว่าแกบหมด เราก็เลย ลองใช้ริ้วไม้ไผ่ เอ่อทดแทนดู หวังว่า หวังว่าผู้รู้นะอาจจะมาคอมเมนต์ให้คำแนะนำนะครับว่า มันจะดีกว่า หรือว่ามันจะไม่ดีหรือใครเคยทำแล้วผลออกมาเป็นยังไงนะครับก็ลองมาคอมเมนต์ให้ความรู้ กันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมทำเนี่ยมันก็ไม่เคย นี่เป็นโปรเจกต์แรกของเราเลยแหละที่มาทำบ้านดินเนี่ย เราเห็นคลิปใน YouTube แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าน่าลองนะเพราะว่าทรัพยากรเรามีไม่ว่าจะเป็นดินหรือว่าสถานที่ที่จะปลูก น้ำนะฮะ แหล่งน้ำก็อยู่ใกล้ๆดินแล้วก็มี อึ๊บ อันนี้เหลวนะฮะเนี่ย นะเหลวยังเป็นก้อนอยู่นะ นี่เหลวนะ เหลวมากเลยแหละ ถ้าเป็นสูตรผสมแกบเอ่อครั้งก่อนๆนี้มันจะ เทไม่ออกแทบไม่ออกเลยต้องเอาถังชุบน้ำ อืมลองใส่ดูสามริ้วเลย เดี๋ยวคลิปถ้ามันแห้งแล้วมันจะ อ่าเห็นไหม มีมีไหลนะมันเหลวเยอะเลย ยกบ่อยๆก็ปวดหลังเหมือนกันนะ หลัง จากเราใช้บล็อกนี้ไปสักสองสามสี่ก้อนแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำนะครับ เพื่อเวลาจะได้ถอดง่ายๆ